สวัสดีครับมาอยู่ช่องเพจ See Channel นะครับวันนี้ See Channel เมื่อกี้เราพาไปดู รอบนอกของ รัฐสภาของมาเลเซียนะครับซึ่งอยู่ด้านข้างของมัสยิดสีชมพูนะครับตอนนี้ See Channel มาอยู่ที่ในมัสยิดสีชมพูแล้วนะครับนะครับด้านหลังนี้จะเป็น ห้องละหมาดด้านในนะครับนะก็นักท่องเที่ยวก็เข้าได้แต่จะอยู่ในล้อม เขตสีแดงนะครับตามที่เจ้าหน้าที่ของมาเลเซียได้เตรียมไว้นะครับก็ศาสนา ที่เป็นมุสลิมที่มีผ้าคลุมนะครับจะมีชุดสีแดง นะครับจะมีชุดสีแดงนะครับ ให้อยู่ด้านนอกครับชุดสีแดงเป็นอย่างไร นะครับชุดสีแดงอาจจะเป็นแบบนี้นะครับชุดสีแดงเนี่ยอ่านี่ ชุดสีแดงเป็นอย่างนี้นะครับนี่นี่ชุดสีแดงนะครับอ่ะ นะครับนี่คือด้านนอกนะครับประตูทางเข้า นะครับสวัสดีครับผมอาจารย์อินทา อ่าอาจารย์อินทานะครับนะไกด์ของเรานะนี่คือไกด์ของเรานะครับบิ๊กบอส นะครับอ่านะครับเดี๋ยวนะครับผมจะพาไปนะครับ See Channel จะเข้าไปดูข้างในนะครับว่าให้แฟนเพจ See Channel นะครับดูภายในมัสยิดสีชมพูเป็นอย่างไรนะครับนะติดตามกันไปเลยนะครับ